Mu-X คันนี้มาไกลครับ เพื่อมาเติมสิ่งที่มันขาดหายไปในรถคันนี้ มาแล้วไม่รอช้าครับ เอาขึ้นลิฟต์กันเลย ดำเนินการลุย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับงานแก้หนึ่งคัน งานแก้ในที่นี้นะครับเป็น Isuzu Mu-X นะครับ ตัวนี้เลยตัวตัวโฉมปัจจุบันเลยตัวโฉมใหม่ด้วยตัวเรียกว่า minor แล้ว คันนี้นะครับเอ่อเป็นงานแก้จากที่เขาไปทำ step โหลดมาแล้วนะครับ ก็ด้านหลังเป็นการตัดสปริงครับ ด้านหน้าใส่โช้ค strut แล้วก็ปรับได้ ด้านหลังก็เป็นโช้คปรับได้ครับ แต่อาการที่ลูกค้าเจอคือมีการโยกโยกโยนโยนครับ ความเร็วต่ำเนี่ยรถมันแบบไม่นิ่ง แล้วรู้สึกว่าอยากให้รถมันนิ่งขึ้น เคยจะปรับนุ่มเพราะอยากได้ความนุ่มนวลแต่ก็ใช้งานจริงไม่ได้ สุดท้ายร้านแนะนำบอกให้ปรับแข็ง ปรับแข็งก็ตึงตังอีกครับ ไม่จบจบไม่ได้ครับ จบไม่ลงวันนี้มาปรึกษาเราเราบอกอันเข้ามาครับเดี๋ยวเราจัดการให้คันนี้จะทำอะไรบ้างทำแล้วอาการจะหายไหมเดี๋ยวเราพามาชมกันครับในวันนี้นะครับถึงลูกค้าเข้ามาติดตั้งนะครับก็มีตัว Z-Link นะครับเป็นรุ่น ball joint จาก S T B Power เพราะลูกค้าทำ step โหลดด้านหลังมา สอง นิ้ว ด้านหลังอย่างที่บอกครับเป็นสปริงตัด ผมก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นขดเป็นสปริงที่โหลดตรงรุ่นดีกว่าก็เลยจะสปริงโหลดเป็นแบบ progressive ครับจาก Profender พร้อมกับนี้ครับลูกหมากกันโคลงหน้าหลังครับจากซันเพราะโหลดมาแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนลูกหมาก เซตนี้นะครับใครที่มีปัญหาว่าหลังมันโยกโยกนิดๆหน่อยๆแล้วโยกไม่มั่นใจไม่นิ่ง ลองดูครับเซตนี้เข้าไปนิ่งแน่ เติมนะครับสำหรับสปริง progressive เห็นไหมครับมันจะมีความห่างของขดสปริงที่ไม่เท่ากัน มันจะมีการยุบในยุบในขดที่มันยุบได้น้อยก่อนนะครับ คือยุบได้แบบยุบได้นิดคนเรียกว่าความเร็วต่ำหรือว่าโดนน้ำหนักนิดหน่อยจะยุบก่อนตัวนี้จะเป็นขดที่ยุบก่อนครับส่วนนี้จะเป็นขดที่ยุบหลังก็คือขดหนักๆน้ำหนักเยอะๆครับเพื่อให้เรามีสปริงสองขดอยู่ในอยู่ในตัวสปริงเดียว มันจะตอบโจทย์ได้ว่าความเร็วต่ำจะได้ความนุ่มนวลความเร็วเยอะหรือการตกหลุมแรงๆจะได้ความแบบกระชับอยู่ครับ ไม่ได้ย้วยจนเกินไปนี่คือข้อดีของสปริง progressive ครับ ในส่วนของลูกหมากกันโคลงที่ปรับได้นะครับ ไม่ว่าเราจะโหลดเยอะโหลดน้อยหรือเปลี่ยนแปลงความสูงเป็นยกนะครับ พวกนี้องศามันมีผลต่อการใช้งานทั้งหมดครับ มีผลต่อการทำงาน เอาลองนึกภาพนะครับลูกหมากโคลงอยู่ตรงๆ พอเราลดความสูงครับมันมีการเอียง มีการเบี่ยงก็แล้วแต่ทำให้แรงที่มากระทำกับลูกหมากกันโคลงครับ มันเปลี่ยนไป แรงกระทำเปลี่ยนไป การทำงานของเหล็กกันโคลงก็เปลี่ยนไปด้วยครับ ด้านหลังจะสั้นลงครับ ด้านหน้าจะยาวขึ้น
โดยช่วงล่างด้านหลังของคันนี้นะครับ ลูกค้ามีการอัปเกรดโช้คมาแล้วเป็นตัว ดี ที เอส เป็น สี่สิบหก ซีรีส์นะครับกระบอก สี่สิบหก เป็นตัว sub tank แยกปรับได้ แปด ระดับครับ แล้วก็สปริงนะครับเป็นสปริงเดิมตัดมานะครับ เพื่อให้ความสูงมันเตี้ยลงครับ แต่ว่าลูกหมากกันโคลงเดี๋ยวนะฝั่งนี้มองยากไหมฝั่งดีกว่า อ่ะลูกหมากกันโคลงยังเป็นอันเดิมครับ เห็นไหมฮะมันจะเอียงหน่อยเพราะระยะตัวความสูงรถมันต่ำลงมา และยางกันกระแทกก็ยังเป็นขนาดเดิมอยู่ครับ
ในส่วนด้านหน้าเองนะครับ ลูกค้าก็เป็นโช้คตัว ดี ที เอส เช่นกัน เป็นตัว sub tank ปรับได้นะครับ ใส่กับสปริงเดิมเพราะข้างหน้าไม่ต้องตัดสปริงเพราะเราใช้เพราะด้านหน้ามันเป็นโช้คตัดครับเราก็ต้องเลื่อนโช้คลงมาให้มัน รองรับกับสปริงครับแต่ลูกหมากกันโคลงก็เป็นลูกหมากกันโคลงเดิมเห็นไหมฮะ มีความดึงเบี่ยงเอียงอยู่ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เพื่อให้ได้ระยะและการทำงานของลูกหมากกันโคลงที่ดียิ่งขึ้นครับสำหรับ Mu-X คันนี้นะครับก็เดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทคุยกันเสร็จเลยครับมัดจำแล้วก็มาเลยครับมาติดเย็นหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับคุยไว้แล้วนัดไว้แล้วเราพร้อมดูแล
เริ่มแรกนะครับเราก็เริ่มการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงก่อนเลยครับก็เอาลูกหมากกันโคลงแบบปรับระยะได้จากซันนะครับติดตั้งเข้าไปแทนที่ลูกหมากกันโคลงเดิมทั้งสี่ตัวครับด้านหน้าจะมีสองตัวด้านหลังมีสองตัวจากนั้นนะครับเราก็เอาสปริงนะครับเปลี่ยนแทนที่สปริงตัวที่ตัดด้านหลังนะครับเป็นสปริงจาก Profender นะครับทั้งหมดสองตัวด้านหลังแล้วเราเริ่มประกอบนะครับตัวจับแขน Z-Link ครับสร้างหมุดเชื่อมบริเวณเสื้อกลางเพลานะครับแล้วก็ทำฉากรับแรง เก็บงานต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ที่บอกยางกระแทกเดิมเห็นไหมครับมันจะมีรอยกระแทกอยู่ตรงบริเวณเสื้อเพลา เพราะด้านหลังเขาไม่ตัดแต่ด้านหน้าเขาตัดมาให้แล้ว เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตัว Z-Link จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับคันนี้นะครับเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยสีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาเพื่อความสวยนวลเนียนและดูดีครับ จริงๆถามว่าสีสีบอลก็สวยนะแต่สีดำมันก็จะดูกลืนในช่วงล่างกลายว่าสีดำเป็นสีที่ขายดีมากสำหรับตัวบอลจอยนะครับ นี่ดูมีอะไรขึ้นมาเชียว สำหรับคันนี้นะครับหลังติดตั้งไปเสร็จแล้วอย่างที่บอกของเดิมลูกค้าปรับสามอยู่นะครับผมก็เลยปรับลงอีกสักหนึ่งเบอร์เลยเป็นเบอร์สองทั้งสองข้างครับ
สำหรับปัญหาของคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าเขาทำเสร็จโหลดมาแล้วก็ใช้วิธีการตัดสปริงหลัง โช้คหน้าโช้คหลังเปลี่ยนครับเป็นของ ดี ที เอส ตัว sub tank ปรับได้ซึ่งโช้คตัวนี้โอเคนะเป็นโช้คโหลดตรงรุ่นครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าบอกว่าสิ่งที่เขาเจอคือเวลาวิ่งด้วยความเร็วต่ำมันมีการแบบท้ายมันโยกๆก่อนที่จะติดตั้งเรานะครับผมก็ไปลองกับลูกค้าเออมันเป็นจริงย่านความเร็วต่ำคือมันดิ้นไปดิ้นมาแบบแบบไม่จบอะครับแล้วก็ ย่านจ้ำคอสะพานท้ายมันสะบัดอันนี้เป็นเรื่องปกติครับต่อให้ไม่เจออาการแรกอาการนี้ยังไงก็มีเพราะด้วยกันเซเดิมแล้วก็โหลดมาด้วยวันนี้พอคุยเรื่องปัญหากันก่อนแล้วก็เลยวันนี้มาแก้ไขกับเราครับก็ติดตั้งตัว Z-Link เป็นรุ่นบอลจอยครับเป็นตัวท็อปไปเลยก็แก้อาการได้ความนุ่มนวลมากขึ้นด้วยสิ่งที่ลูกค้าเจอนะครับเขาบอกว่าตอนแรกเขาปรับสามสามนุ่มนวลดีเลยนุ่มนวลดีแต่รถมันโยกมากสุดท้ายแล้วพอคุยกับร้านเก่าที่เขาทำเขาบอกว่าให้ปรับเป็นสี่เขาก็ปรับเป็นสี่หน้าหลังเลยนะสิ่งที่เจอคือกระด้างแทนครับ สามนุ่มไปสี่กระด้างมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับหลายๆคนที่ใช้รถหรือใช้โช้คแต่งก็จะเจออาการเนี้ยและอาการเนี้ยจะโดนแก้โดย Z-Link ทุกทีเลยครับเพราะว่าหลังติด Z-Link ไปอย่าว่าแต่สามหรือสี่เลยลงสองเลยนุ่มด้วยนุ่มกว่าเดิมด้วยนะแล้วก็นิ่งอาการสั่นอาการท้ายสะบัดเนี่ยไม่มีเลยกลายเป็นว่าปัญหาอย่างที่บอกแรกๆทุกคลิปที่ผมบอกมาเลยคือต้องเลือกระหว่างนุ่มหรือแข็งไม่ต้องเลือกเลือกนุ่มและนุ่มหนักกว่าเดิมด้วยครับ ใครเจออาการประมาณนี้นะครับ และอยากให้เราแก้ไขอยากปรึกษาก่อนโทรเข้ามาครับ คันนี้นะครับมาจากชัยนาทเช้าไปหาหมอก่อนที่โคราชด้วยนะ แล้วตีจากโคราชกลับมาหาผม แล้วก็เดี๋ยวกลับชัยนาทอีกทีหนึ่ง
เสร็จแล้วก็หล่อเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือได้ช่วงล่างใหม่ที่ตอบโจทย์มากขึ้น ใช้งานที่ดีมากขึ้นครับ